วิธีการและเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. จะต้องเป็นร้านค้าที่ประกอบธุรกิจปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย 2. ทางร้านจะต้องมีเอกสารสำเนาใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายทางการเกษตร สำเนาใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ย สำเนาแบบแจ้งรายละเอียดเมล็ดพันธุ์ควบคุมที่ขออนุญาต เพื่อสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร 3. จัดทำบัญชีทุกครั้งที่มีการซื้อขายปัจจัยการผลิตทางการเกษตร หรือจัดเก็บเอกสาร แสดงแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ที่จำหน่าย ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ 4. ผู้ควบคุมการขายจะต้องมีคุณสมบัติวุฒิการศึกษาปริญญาตรีสาขาทางการเกษตร หรือวุฒิการศึกษาปริญญาตรีสาขาอื่น ๆ หรือจะเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงทางการเกษตร เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางการขายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรมาไม่น้อยกว่า 3 ปีค่ะ สามารถติดต่อขอเข้าร่วมโครงการได้ที่กรมวิชาการเกษตรค่ะ